สวัสดีพี่น้องชาวนาเมกทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมในช่อง Fantasy world กับการ spoil anime ฮาเร็มโรงเรียนคุณหนูตอนที่ 3 แล้วครับผม เดี๋ยวนี้บางช่องก็เลิกทำ spoil ไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เลิกทำหรอก อาจจะลองทำแนวอื่นๆบ้างละ จะไม่ spoil อย่างเดียว เอาไว้คุยท้ายคลิปแล้วกัน ตอนนี้ไปฟัง spoil กันเลยครับผม เปิดเรื่องมาในตอนที่ 3 แล้วครับ มิยุกิสาว maid ส่วนตัวของพระเอก ก็มาปลุกพระเอกอีกเช่นเคยละครับ ที่ไม่ปกติก็คือแม่ของพระเอกส่งเมลมาบอกว่า ที่บ้านของพระเอกมีออนเซ็นด้วยละ บ้านเก่านะครับ บ้านที่เคยอยู่กับพ่อแม่ พระเอกก็งงว่าอีหยังวะ มิยุกิก็ได้อธิบายไปว่า เพื่อตอบแทนที่พระเอกมาเป็นสามัญชนตัวอย่าง จึงปรับปรุงบ้านให้ใหม่ ยกใหญ่เลยล่ะครับ เปลี่ยนอ่างอาบน้ำให้เป็นบ่อน้ำพุร้อนเวอร์วังอลังการ ตัดภาพไปที่โรงเรียนนะครับ พระเอกก็เป็นจุดสนใจของสาวๆทั้งหมดเลย จะกินข้าว จะนั่ง จะเรียนอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเดินไปเปิดประตูเข้าห้องน้ำ สาวๆก็มองกันตลอดเลย โคตรละฮอตละครับแบบนี้ พระเอกก็มานั่งเซ็งข้างนอกอาคารนะครับ ก็เจอกับน้องโรลิคนหนึ่ง เธอกำลังเขียนอะไรอยู่ที่พื้นก็ไม่รู้ละ พระเอกก็เลยจะไปตักเตือนละครับ แต่น้องโรลิก็ถอดเสื้อผ้าตัวเองออกซะงั้น แม่เจ้าโว้ย ท่าทางน้องจะร้อนละมั้งครับเนี่ย พระเอกก็ตกใจยกใหญ่ละครับ เอาเสื้อไปคลุมตัวให้ ระหว่างนั้นก็มีคนกำลังเดินมา ชิบหายแล้วไง พระเอกก็เลยตัดสินใจลากน้องโรลิหลบไปซะเลย นี่มันโรคจิตชัดๆเลยล่ะครับ คือมันพาน้องโรลิเข้าห้องพักของมันเอง เพิ่งจะรู้นะครับว่าพระเอกนี่เป็นโลลิคอน น้องนางก็คือค่อนข้างเออหน่อยนะครับ คือตามความคิดของคนพากย์แล้วนะ น้องโรลิก็เปลือยร่อนจ้อนเลยนะครับ พระเอกก็บอกให้น้องใส่เสื้อผ้าก่อน แต่เธอเองก็ใส่เสื้อผ้าไม่เป็นซะงั้น พระเอกก็ต้องลำบากอีกละครับ แต่งตัวให้น้องโรลิคนนี้ น้องโรลิคนนี้เธอก็มีชื่อว่าชิโรโอเมะฮาคัวละครับ ผมจะเรียกสั้นๆว่าฮาคัวแล้วกัน หลังจากที่ทั้งสองแนะนำตัวกันเสร็จนะครับ ฮาคัวก็หิวข้าวซะงั้น พระเอกก็ได้จัดทำราเมงสูตรพิเศษให้กิน ราเมงราดซอสพริกละครับ แต่ฮาคัวก็กินเองไม่เป็นซะงั้น พระเอกก็ได้ลองตักใส่ถ้วยให้น้องนางกิน กินสักเกลี้ยงไปเลยล่ะครับ พระเอกก็คิดที่จะพาฮาคัวไปส่งห้องพัก หนังท้องตึงหนังตามันก็หย่อนซะงั้น นอนไม่เรียกที่ละครับ พระเอกพยายามปลุกฮาคัว แต่ฮาคัวก็ตื่นขึ้นมากระทันหันกระแทกหัวพระเอกอย่างจัง น้องนางก็คิดไอเดียปิ๊งอะไรออกมาจากสมองล่ะครับ แล้วก็จะขีดเขียนอะไรบนโต๊ะของพระเอก ระหว่างที่เธอขีดเขียนอะไรลงไป เธอก็ถอดเสื้อผ้าตัวเองออกอีกแล้วล่ะครับ พระเอกก็พยายามห้ามไม่ให้เธอถอดออกมา แต่ความซวยก็บังเกิดขึ้น เมื่อไอกาจังเข้ามาในจังหวะนั้นพอดี เป็นใครเห็นแบบนี้ก็คิดว่าพระเอกนั้นกำลังล่วงละเมิดทางเพศอยู่นั่นเอง
お前が思ってるようなことは断じて起こってない。
ตัดภาพไปแล้วครับพระเอกก็พาฮาคัวไปส่งที่ห้องพัก คือที่ห้องพักนี้มึงเป็นอาคารหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย พระเอกก็ส่งฮาคัวให้กับสาวเมดคนหนึ่งแล้วครับ จากที่พระเอกได้พูดคุยกับสาวเมดคนนี้ก็ทำให้รู้ว่าฮาคัวนั้นเข้าร่วมกับงานวิจัยทางด้านคณิตศาสตร์ อุตสาหกรรม และอื่นๆอีกมากมายอะไรจะเก่งเวอร์ปานนั้นล่ะครับคนนี้ และในตอนนี้บริษัทระดับโลกหลายบริษัท ต่างเฝ้ารอคอยผลงานการวิจัยของเธออยู่ และอาคารแห่งนี้ก็สร้างมาจากสิทธิบัตรที่ฮาคัวเป็นเจ้าของ น้องโรลี่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆล่ะครับ อัจฉริยะเวอร์วังอลังการ มาส่งเสร็จพระเอกก็จะจากไปทันที แต่ฮาคัวก็อยากให้พระเอกอยู่ด้วยละครับ ฮาคัวก็รั้งแขนพระเอกไว้อยากให้พระเอกอยู่ด้วยละ พระเอกก็ได้บอกว่าคราวหน้าจะมาเล่นด้วยอีกแล้วกัน แต่ก็จากไปเหมือนว่าพระเอกจะได้ใจสาวน้อยไปเต็มๆปักธงไปเรียบร้อยละครับ สาวเมดส่วนตัวของฮาคัวก็มีตั้ง5คน เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาละครับ แต่ดูตอนนี้เหมือนว่าพวกเมดกำลังนินทาเรื่องพระเอกกับฮาคัวอยู่นั่นเอง ยายเมดคนนี้ก็นินทาเป็นฉากๆละครับ ที่เด็ดก็คือตอนฮาคัวรั้งพระเอกให้อยู่ด้วย
服の袖掴んで。ここにいて。嘘。
บางคนนี่ถึงกับคิดว่าฮาคัวนั้นตกหลุมรักพระเอกเข้าให้แล้ว ซึ่งฮาคัวนี้เป็นโลลิแบบนี้ก็จริง แต่น้องนางนี่อายุเข้า 14 ปีแล้วนะครับผม ถึงตัวจะเล็กอายุไม่เล็กนะครับ ตัดภาพไปในขณะที่พระเอกกำลังเดินคุยกับเลโกะอยู่ ก็มีสาวสวยพกคาตานะเดินผ่านมา แต่ว่ามีแมลงวันบินผ่านระหว่างเธอกับพระเอก เธอคนนั้นก็เหวี่ยงคาตานะฟันแมลงไม่ยั้งเลย ยังกับว่าจะฟันพระเอกไปซะด้วยละครับ เธอคนนี้ก็เหมือนว่าจะตกใจ ก็เลยตามน้ำไปว่าพระเอกเป็นแมลงสกปรก ที่ต้องกำจัดทิ้งเข้าให้แล้ว เอาเข้าไปไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรเยอะในอนิเมะเรื่องนี้ละครับ เธอคนนี้ก็มีชื่อว่าจินเดียวคาเรน คาเรนก็ใช้คาตานะไล่ฟันพระเอกอย่างโหด แต่พระเอกก็หลบได้เฉยยังไม่รู้ว่าหลบได้ยังไง คาเรนก็เอาจริงบ้างละ ใช้เพลงดาบสไตล์คาเรน พัดยังกับพายุโหมกระหน่ำเลยละครับ โดนเข้าเต็มๆแต่ไม่ใช่พระเอกละครับ แต่เป็นกลุ่มสาวที่มุงดูการต่อสู้ของทั้งคู่อยู่ เสื้อผ้านี่ขาดกระจุยกระจายหมดเลย เลโกะกับไอกาจาก็รวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย พวกสาวๆก็โป๊ให้พระเอกดูละครับ แต่ใช่ว่าพระเอกนั้นจะไม่เป็นอะไรเลย เสื้อผ้าเองก็กระจุยเหมือนกันละครับ เหลือแค่กางเกงตัวเดียว สาวๆก็กรี๊ดกราดกันใหญ่ คาเรนเห็นแบบนั้นก็รับไม่ได้ ไล่ฟันพระเอกอีกรอบละครับ พระเอกก็ไม่มีทางหนีละ ก็วิ่งเข้าปะทะกับคาเรน
俺
และแล้วพระเอกก็น็อกคาเรนได้แล้วครับผม คาเรนก็เลยถามพระเอกไปว่าในหมู่สามัญชน พระเอกมีฝีมือแค่ไหนกัน พระเอกก็เลยตอบไปว่าคงเป็นพวกอ่อนแอละมั้ง คาเรนก็รู้สึกรับไม่ได้ที่แพ้ให้กับสามัญชนที่อ่อนแอที่สุดละครับ คาเรนก็จะบวกสู้กับพระเอกอีกรอบละ นี่กูโป๊ขนาดนี้มึงจะสู้กับกูอีกเหรอ แต่เสื้อผ้าของเธอเองก็ขาดกระจุยกระจายเหมือนกันนะครับ โป๊เหมือนกัน เธอก็คิดว่านี่คงเป็นพลังของพระเอก โดนตอนไหนก็ไม่รู้ล่ะ พระเอกก็พยายามอธิบายละ มึงทำตัวเองไม่ใช่เหรอ อีหนูเอ้ย แต่ยิ่งอธิบายยิ่งเข้าใจผิดเข้าไปใหญ่ คาเรนก็ยอมรับว่าพระเอกล้มเธอได้แล้ว และยอมเป็นทาสของพระเอก คือให้พระเอกเป็นเจ้านายล่ะครับ และตั้งใจว่าวันไหนเก่งกว่าพระเอกก็จะเอาชีวิตของพระเอกไป แต่มีประโยคเด็ดที่เธอพูดไว้โคตรจะชอบล่ะครับ จนกว่าจะถึงวันที่เธอเก่งกว่าพระเอก จึงใช้ตัวเธอได้ตามใจชอบเลยก็แล้วกัน พระเอกนี่โคตรจะโชคดีล่ะครับ ถ้าเป็นผู้ชายทั่วไปจะใช้ทำอะไรล่ะครับแบบนี้ ณ ห้องพักของพระเอก พระเอกกับไอกาจังก็คิดแผนการ ที่จะทำให้ไอกาจังเป็นคนดังในห้องเรียน แต่เพิ่มเติมก็คือมีฮาขั้วมาร่วมด้วยล่ะครับ แถมนั่งตักพระเอกอย่างดี เล่นเอาไอกาจังนี่อิจฉาหน่อยๆล่ะครับ แต่เท่านั้นมันยังไม่พอล่ะครับ คาเรนก็เข้ามาแจมด้วย และเห็นว่าฮาขั้วนั้นน่ารักดี ก็ได้เอามากอดซะงั้น
くだらない。全くくだらない。くだらない。本当にくだらない。
เล่นเอาฮาขั้วนี่กลัวคาเรนไปเลย นี่มาเฮ็ดอีหยังวะ พระเอกก็สงสัย เธอเป็นของพระเอกแล้วก็ต้องมาอยู่เคียงข้างพระเอก เธอนั้นได้บอกไว้ล่ะครับ และแล้วเมดของฮาขั้วก็เอากล่องอะไรบางอย่างมาส่งพวกเขาล่ะครับ ซึ่งก็เป็นโทรศัพท์จากห้องแลบของฮาขั้วนั่นเอง ก็เป็นงานวิจัยของฮาขั้วล่ะครับ ไอกาจังก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเล่น และพวกเขาทั้งสามก็ถ่ายรูปร่วมกันล่ะครับ แต่ว่ามึงลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมคาเรนล่ะครับ คาเรนก็เลยขอแจมร่วมด้วย พระเอกก็โดนสาวๆแย่งกันร่วมถ่ายรูปล่ะครับ คือฉุดกระชากตัวพระเอกละ แล้วก็จบการสปอยตอนที่3แล้วครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไป เนื้อหาอนิเมะเรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้เลยครับ อนิเมะก็สปอยมาถึงตอนที่3แล้ว ใครรอไม่ไหวก็ไปหาค้นดูละครับ เอาชื่ออนิเมะใต้คลิปไปค้นดู หาดูเองได้ละครับ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหน มาคุยกันท้ายคลิปก่อนละกัน ตอนนี้ก็มีการล่าคลิปสปอยอนิเมะสนั่นหวั่นไหวแล้วครับ หลายช่องก็เลิกทำไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ละ ผมก็กลัวเหมือนกัน ว่าจะถูกตามล่าละครับ แต่ตอนนี้คงไม่โดนละครับ เขาไปล่าตัวใหญ่ๆกันอยู่ ปลาเล็กๆเขาไม่เอา ว่ากันไปนั่นละครับ ก็เลยคิดว่า จะไม่ทำคอนเทนต์สปอยอย่างเดียวแล้วครับ จะทำสลับกับคอนเทนต์อื่นไปทำอย่างอื่นก็เช่น แนะนำอนิเมะข่าวสารอนิเมะข้อมูล Data อนิเมะต่างๆล่ะ เอามาสลับกับสปอยนะครับ ก็หวังว่าถึงผมไม่ทำคลิปสปอย ผู้ชมหรือแฟนคลับที่ติดตามรับชมช่องนี้อยู่ ก็จะสนับสนุนดูคลิปผมเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีแล้วครับเลอ